กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับช่วงบ่ายๆนะครับ หลังจาก ทางแอดวิไลนะครับไป ร่วมงานขาวดำไปส่งสการ นะครับ ของคุณยายนะครับ เพิ่งกลับมานะครับ ไปร่วมงานเพิ่นกับเพิ่งกลับมานะครับกะ มานะครับคิดฮอดคิดถึง FC นะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับ เป็นเซียนใหม่อีกท่านหนึ่งนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นเซียนใหม่อีกท่านหนึ่งขอเปิดตัวทางช่องวิไลให้โชคนะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็น FC คือกัน นะครับติดตามทางช่องวิไลให้โชค มาโดนแล้วนะครับ แล้วที่นี่นะครับเพิ่นก็เลยอยากฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ อยากเอาแนวทางมาแบ่งปันนะครับ แนวทางนะครับของ เจแมวนะครับเพิ่นซื้อน้ำ เพิ่นก็คือเจแมวนะครับ เป็นแนวทางครับ FC เจแมว จะเป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขชุด 3 ตัวบน นะครับ เป็นชุด 3 ตัวบน นะครับ แล้วก็มีเลขบิ่งแค่นั้น เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับของเจแมว 1 กรกฎาคมครับ2567 นะครับ เอาทางแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับเจแมวนะครับที่ ให้ความไว้วางใจกับทางแอดวิไลนะครับได้นำเสนอครับเป็นสื่อกลาง ระหว่าง นักคำนวณนะครับก็คือของเจแมวเอง นะครับมอบความไว้วางใจให้แอดวิไลนะครับได้นำตัวเลขแนวทางครับมาเสนอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้ชมได้ติดตามกัน เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับก็เป็นธรรมดานะครับ FC คือแอดวิไลเคยเว้ากับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ นักคำนวณ นะครับ เพิ่นก็อยากให้ FC มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคนนะครับ เพิ่นก็จังได้เอาตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทางช่องนะครับ ให้ทางนักคำนวณนะครับจากสำนักต่างๆ ที่เพิ่นแบ่งปันแนวทาง นะครับเอามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่กันนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ครับเจแมวครับถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้จำชื่อเพิ่นไว้นะครับเจแมว จำง่ายๆนะครับ แนวทางของเพิ่นน่าจะติดตามซ้ำใดนั่นนะครับเป็นชุด 3 ตัวบนนะครับแอดวิไลขอบอกไว้ก่อนเลยเป็นชุด 3 ตัวบน เรื่องของตัวเลขแนวทางคำเฮากะ ยังบ่รู้นะครับว่า ยังบ่ทันได้ถึงวันนะครับ รัฐบาลประกาศผลนะครับ 1 กรกฎาคมเฮาก็บ่รู้ว่าสำนักใด จะเฮงจะรวยนะครับเฮาก็มาล่อลุ้นติดตามกัน มักชอบเฮาก็จังตามบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่าน แอดวิไลนำเสนอเป็นสื่อกลางให้นะครับระหว่างนักคำนวณกับ FC ผู้ติดตามทางช่องกันนะครับ พูดคุยกันมาพอสมควรครับเฮาเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของเจ๊แมวเปิดตัวครั้งแรกนะครับ ครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เตรียมสมุดปากกาเขียนตามกันเลยนะครับ แนวทางของเจ๊แมวนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ เจ๊แมวได้ส่งมาให้ กันแบบด่วนๆนะครับ ครับเฮามาเบิง เลขวิ่งกันก่อนนะครับ เจ๊แมวนะครับ วิ่งไปที่ เป็นบนอย่างเดียวนะครับ FC เป็นบนอย่างเดียว แล้วก็เป็นชุด3ตัวพร้อมนะครับ FC วิ่งไปที่ 5 6 7นะครับ5 6 7นี่คือเลขวิ่งของเจแมวนะครับ แนวทางเป็นชุด3ตัวบนอย่างเดียว นะครับ เป็นชุด3ตัวบน มาเบิ่งกันนะครับ ตัวเลขแนวทางครับ มี6ชุดนะครับเจแมวส่งมา6ชุดนะครับ คู่แรกนะครับเอาเขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ ชุดแรกคือ1 1 8 7 1 8 7ชุดที่2ครับ2 5 6 2 5 6ต่อไปครับ5 2 6 5 2 6เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ให้มาแบบไหนแอดวิไลนำเสนอแบบนั้นนะครับ มักชอบเขาก็จังตามบ่มักเขาก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปครับ5 1 7 5 1 7ต่อไปครับ579 579นะครับ579ครับ คู่สุดท้ายครับคือ179 179 FC คุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งแบบนี้นะครับ ถ้าตัดเล่นนะครับ ถ้าตัดเล่นนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 5 5 ชุดนะครับ เพราะว่าเกตเก้านี่มีเปลี่ยนแค่หลักร้อยนะครับ ก็คือ 579 179 นะครับ ถ้าเข้าตัดเลน2ตัวท้ายนะครับ จะเป็นเลขแค่ 5 ชุดนะครับ จะมี 79 26 56 87 17 นะครับ หลักร้อยนะครับ จะมี 1 มี 2 มี 5 แค่นั้นนะครับ หลักร้อย 1 2 5 แค่นั้นนะครับ หลักร้อย เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับ ถ้าเข้าตัดเลนนะครับ จะเป็นเลขแค่ 5 ชุดนะครับ ก็คือแอดวิไลบอกนะครับ ก็คือ เจแมวเพิ่นให้มาแบบนี้นะครับ ทางแอดวิไลการนำเสนอแบบนี้นะครับ เป็นชุด 3 ตัวบน ชุด 3 ตัวบน นะครับ เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับ มักชอบจังตามนะครับบ่มักกับปล่อยผ่าน นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ถือว่า มั่นใจเคยแตก 3 ตัวตรงมาหลายงวดนะครับ เจแมวบอกมาแบบนั้นนะครับ เคยแตก 3 ตัวตรง เพิ่นก็เลยอยากเอามาฝากมาตอน FC สร้างช่องกันนะครับ เปิดตัวครั้งแรกนะครับ เจ๊แมว มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับฝากตอนกัน ครับบ่มักปล่อยผ่าน ครับทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางนะครับ เอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน ช่วงบ่ายๆแรงๆนะครับมื้อนี้นะครับวันที่ 23 นะครับวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้หลังจากทางแอดวิไลนะครับไปร่วมงานขาวดำกลับมา เจแมวกะได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้พอดีนะครับ ก็เลย เอามาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่กันเอาครับสุดท้ายนี้จากลากันไปนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่สกๆประมาณกับชุด 3 ตัวตรงของเจแมว 1 กรกฎาคม 2567 ให้ FC ทางช่องนะครับได้เฮกันยกช่องกับแนวทางของเจแมว ชุด 3 ตัวบน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ